ซูเราะห์อันนะบะ ซูเราะห์อันนะบะเป็นบัญญัติมักกียะห์มี40อายะห์ ความหมายโดยสรุป ซูเราะห์นี้ถูกขนานนามว่าอันนะบะเพราะเนื้อหาหลักๆของซูเราะห์นี้เป็นข่าวอันสำคัญยิ่งที่จะมีผลต่อชีวิตของมวลมนุษย์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเช่นเรื่องราวของวันกิยามะห์และการฟื้นคืนชีพซึ่งเป็นหลักศรัทธาที่สำคัญยิ่งในอิสลามขณะที่ผู้ปฏิเสธศรัทธาพยายามบิดเบือนว่าไม่เป็นความจริง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงประกาศสัจธรรมและหลักฐานทั้งบนชั้นฟ้าและหน้าแผ่นดินอันสะท้อนถึงเดชานุภาพแห่งพระองค์ ซึ่งสามารถทำให้เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังทรงประกาศถึงสภาพของวันกิยามะห์สภาพของชาวนรกที่ทุกข์ระทมและชาวสวรรค์อันแสนสุขที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเมื่อวันสิ้นโลกมาถึง อายะที่1ถึงอายะที่5
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
พวกเขาต่างถามกันถึงเรื่องอะไร ถึงข่าวอันสำคัญซึ่งเป็นข่าวที่พวกเขากำลังขัดแย้งกันอยู่หาได้เป็นเช่นนั้นไม่พวกเขาจะได้รู้ แล้วก็หาได้เป็นเช่นนั้นไม่พวกเขาจะได้รู้ อายะแรกพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงถามเพื่อตำหนิพวกมุชริกที่ทำทีเป็นซักถามถึงวันกิยามะห์การฟื้นคืนชีพและโลกหน้าแต่แท้จริงแล้วพวกนั้นมีเจตนาจะเย้ยหยันท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและศาสนาอิสลาม และพระองค์ก็ประกาศว่าหาได้เป็นเช่นนั้นไม่พวกเขาจะได้รู้โดยย้ำถึง2ครั้งหมายถึงว่าพวกเขานั้นจะได้รู้ความจริงอย่างแน่นอนโดยวันนั้น เขาจะรู้ซึ้งถึงสัจธรรมนี้ได้ด้วยความหวาดกลัวและความเจ็บปวดที่สุดเมื่อการลงโทษมาถึงพวกเขา อายะที่6ถึงอายะที่11
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.
เรามิได้ให้แผ่นดินเป็นที่ราบดอกหรือ และเรา มิได้ให้เทือกเขาเป็นหลักตรึงไว้ดอกหรือ และเราได้บังเกิดพวกเจ้ามาเป็นคู่ครองกัน และเรา ได้ให้การนอนของพวกเจ้าเป็นการพักผ่อน และเรา ได้ให้กลางคืนเป็นเสมือนสิ่งปกปิดร่างกาย และเรา ได้ให้กลางวันเป็นเวลาแสวงหาเครื่องยังชีพ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวถึงสรรพสิ่งที่ยิ่งใหญ่ทั้งบนชั้นฟ้าและหน้าแผ่นดินที่ทรงให้บังเกิดขึ้นให้ผู้มีปัญญา ได้เห็นถึงเดชานุภาพแห่งพระองค์อาทิผืนแผ่นดินอันราบเรียบเพื่อมนุษย์จะได้รับความสะดวกในการอยู่อาศัยและทำกินทรงประทานภูเขาเป็นหลักปักตรึงโลกให้หมุนได้อย่างมั่นคง ทรงบังเกิดมนุษย์ให้มีเพศชายเพศหญิงเพื่อให้อยู่เป็นคู่ครองกัน ทรงให้ร่างกายของมนุษย์มีกลไกในการนอนหลับเพื่อให้อวัยวะต่างๆได้พักผ่อน ซ่อมแซมตัวเองฟื้นพลังขึ้นมาอีกครั้ง ทรงทำให้โลกนี้มีกลางคืนเพื่อให้ความสงบเป็นส่วนตัว ให้มีกลางวันเพื่อสะดวกต่อการแสวงหาปัจจัยยังชีพ อายะที่ 12 ถึง 16
وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
และเราได้สร้างไว้เหนือพวกเจ้า ซึ่งสิ่งที่แข็งแรงทั้งเจ็ดและเราได้ให้มีประทีปดวงหนึ่ง ส่องแสงสว่างจ้า และเรา ได้ให้มีน้ำหลั่งลงมามากมายจากเมฆฝนเพื่อที่เราจะได้ให้ออกมาเนื่องด้วยน้ำนั้นซึ่งเมล็ดพืชต้นไม้และพืชผัก และบรรดาเรือกสวนอันหนาแน่น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างเจ็ดชั้นฟ้าห่อหุ้มคุ้มครองโลกสร้างดวงอาทิตย์เป็นประทีปดวงใหญ่ที่ให้ทั้งแสงสว่างและความอบอุ่น ทรงให้น้ำฝนมาหล่อเลี้ยงชีวิตและให้เกิดพืชผักผลไม้เรือกสวนไร่นาจากฝนนั้นอันเป็นทั้งอาหารยาและก่อประโยชน์ต่อโลกอีกนับไม่ถ้วนเหล่านี้ล้วนสะท้อนถึงพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ อายะที่ 17 ถึง 20
إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا.
วันแห่งการตัดสินนั้นเป็นวันที่ถูกกำหนดไว้แล้ว วันที่แตรจะถูกเป่า และพวกเจ้า ก็จะมากันเป็นหมู่ๆและฟ้าได้ถูกให้เปิดออกแล้วมันปรากฏเป็นช่องเหมือนบานประตูหลายบาน และเทือกเขานั้นถูกให้เคลื่อนออกไป แล้วมันก็กลายเป็นภาพลวงตา วันสิ้นโลกหรือวันแห่งการตัดสินนั้นต้องเกิดขึ้นแน่นอน และถูกกำหนดไว้แล้วด้วยในวันนั้นแตรจะถูกเป่าขึ้น เพื่อประกาศให้มนุษย์ฟื้นคืนชีพอีกครั้ง ร่างกายที่แหลกสลายถูกทำให้กลับสู่สภาพเดิมด้วยเดชานุภาพของพระองค์และต่างเร่งรีบไปสู่ทุ่งกว้างแห่งหนึ่ง เพื่อรอการชำระตอบแทนโดยแต่ละประชาชาติจะมีศาสนทูตของพวกเขาร่วมอยู่ด้วยแผ่นฟ้าปรากฏเป็นช่องคล้ายประตูหลายบาน เมื่อดวงดาวพินาศแตกเป็นเสียงพุ่งใส่โลกเห็นเป็นลูกไฟสีแดงเต็มท้องฟ้าขุนเขาแหลกสลายเป็นฝุ่นประดุจขนสัตว์และถูกพัดกลับมารวมกันให้เคลื่อนออกไปประดุจก้อนเมฆ สภาพที่น่าหวาดกลัวนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นแห่งความเลวร้ายที่ผู้ปฏิเสธผู้ประพฤติชั่วทุกคนต้องเผชิญ อายะที่ 21 ถึง 25
إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا.
แท้จริงขุมนรกยะฮันนัมนั้นเป็นที่สอดส่อง เป็นที่กลับไปสำหรับผู้ละเมิดทั้งหลาย โดยที่พวกเขาจะอยู่ในนั้นเป็นเวลาช้านาน และในนั้นพวกเขาจะไม่ได้ลิ้มรสความเย็นและเครื่องดื่มใดๆนอกจากน้ำที่ร้อนจัดและน้ำเลือดน้ำหนองเท่านั้น ในนรกยะฮันนัมจะมีผู้คุมคอยจับจ้องผู้ปฏิเสธทั้งหลายเพื่อนำตัวไปลงโทษ ซึ่งจะกินเวลายาวนานไม่จบสิ้น ชาวนรก จะไม่ได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษให้สัมผัสกับความสุขความเย็นใดๆแม้แต่น้อย มีเฉพาะ น้ำเดือดเลือดน้ำหนองที่ไหลจากร่างกายพวกเขาที่จะเป็นเครื่องดื่มของชาวนรก อายะที่ 26 ถึง 30
جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
ทั้งนี้เป็นการตอบแทนลงโทษอันสาสม เพราะพวกเขาไม่เคยหวังจะมีการชำระสอบสวน และพวกเขาจงใจปฏิเสธสัญญาณต่างๆของเราอย่างสิ้นเชิง และทุกสิ่งนั้น เราได้จารึกมันไว้อย่างครบถ้วนอยู่ในบันทึก ดังนั้นพวกเจ้า จงลิ้มรสการลงโทษเถิด เราจะไม่เพิ่มอันใดแก่พวกเจ้านอกจากการทรมานเท่านั้น การลงโทษที่รุนแรงต่อผู้ปฏิเสธเหล่านี้เป็นสิ่งที่สาสมแล้ว เพราะพวกนี้จงใจปฏิเสธ และเย้ยหยันอย่างเลวทราม ต่อคำตักเตือนด้วยความเมตตาจากพระเจ้าของพวกเขา ความผิดของพวกเขานั้นได้ถูกบันทึกไว้อย่างครบถ้วน พระองค์ทรงประกาศให้พวกนั้นได้ลิ้มรสการลงโทษและปิดประตูแห่งความเมตตาจากพวกนั้น ด้วยการกล่าวว่า เราจะไม่เพิ่มอันใดแก่พวกเจ้า นอกจากการทรมานเท่านั้น ซึ่งนับเป็นการประกาศโทษที่รุนแรงที่สุดจากพระองค์ อายะที่ 31 ถึง 36
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا.
แท้จริงสำหรับบรรดาผู้มีความยำเกรงนั้นต้องได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน นั่นคือเรือกสวนหลากหลายและองุ่น และบรรดาสาวแรกรุ่นที่มีอายุอยู่ในวัยเดียวกัน และแก้วที่มีเครื่องดื่มอันเต็มเปี่ยมในสวรรค์นั้นพวกเขาจะไม่ได้ยินคำพูดที่ไร้สาระและการกล่าวเท็จ ทั้งนี้เป็นการตอบแทนจากพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าเป็นสิ่งที่ทรงประทานให้อย่างเพียงพอ สถานะอันสูงส่งและแสนสุขบนสวรรค์เป็นของผู้ศรัทธา เนื่องจากพวกเขาดำรงชีวิตอยู่บนโลกด้วยความยำเกรงต่อพระองค์ เขาจะได้รับความสุขอยู่ท่ามกลางสวนที่มีต้นไม้แน่นขนัดและมีไม้ผลอันหลากหลายที่อุดมสมบูรณ์กว่าสวนใดๆ พระองค์จะจัดคู่ครองให้เขาเป็นบรรดาสาวแรกรุ่นหรือคู่ครองที่เขาพึงพอใจที่สุดและมีความสุขกับเครื่องดื่มในสวรรค์ที่ปราศจากอาการมึนเมา และได้ยินได้ฟังแต่เสียงอันไพเราะและคำพูดที่ดีงามทั้งนี้ เพื่อเป็นการตอบแทนจากพระเจ้าของเขาอย่างดีที่สุดเหมาะสมที่สุดกับคุณความดีที่เขาได้ทำไว้ อายะที่ 37 ถึง 38
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
พระเจ้าแห่งชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินและสิ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสองนั้นคือพระผู้ทรงกรุณาปราณีพวกเขาไม่มีอำนาจที่จะกล่าวคำพูดใดๆต่อพระองค์วันที่ญิบรีลและมาลาอิกะฮ์ยืนเป็นแถวเดียวกัน พวกเขาจะไม่พูดนอกจากผู้ที่พระผู้ทรงกรุณาปราณีทรงอนุญาตให้แก่เขาและเขาจะพูดแต่สิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น พระองค์ประกาศว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นคือพระเจ้าแห่งชั้นฟ้าและแผ่นดินและทุกสิ่งที่อยู่ในนั้นพระองค์ผู้ทรงกรุณาปราณี ในวันกิยามะห์ จะไม่มีการขออุทธรณ์แก้ตัวจากความผิดใดๆเนื่องจากความจริงทั้งหลายล้วนกระจ่างแจ้งในความรอบรู้ของพระองค์ทั้งหมด ในวันนั้นท่านญิบรีลและบรรดามาลาอิกะห์ทั้งหลายจะยืนเรียงเป็นแถว โดยไม่มีใครกล่าวคำพูดใด เว้นแต่ผู้ที่ได้รับอนุญาตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาช่วยเหลือมนุษย์หรือขอชะฟาอะห์จากพระองค์เท่านั้น โดยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือคนแรกที่จะได้รับอนุญาตให้พูดกับพระองค์ อายะที่ 39 ถึง 40
ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
วันนั้น คือวันแห่งความจริง ดังนั้นผู้ใดที่ประสงค์ก็ให้เขายึดทางกลับไปสู่พระเจ้าของเขาเถิดแท้จริงเราได้เตือนพวกเจ้าถึงการลงโทษอันใกล้ วันที่มนุษย์จะมองไปยังสิ่งที่สองมือของเขาได้เคยก่อไว้และผู้ปฏิเสธศรัทธาจะกล่าวว่าโอ้ถ้าฉันเป็นฝุ่นดินเสียก็จะดี วันกิยามะห์ใกล้เข้ามาแล้ว ดังนั้นผู้ใดที่ต้องการฟื้นคืนชีพขึ้นมาในฐานะบ่าวที่อัลลอฮ์โปรดปราน ก็จงยึดแนวทางอิสลามให้มั่นคงเถิดเพราะเวลาของการตักเตือนการให้โอกาสกำลังจะหมดลงเมื่อนั้นผู้ปฏิเสธที่เคยท้าทายคำตักเตือนของพระองค์จะได้เห็นความหายนะที่น่าหวาดกลัวที่สุดและกล่าวอย่างสิ้นคิดว่า โอ้ถ้าฉันเป็นฝุ่นดินเสียก็จะดีคือเขาไม่น่าเกิดมาเป็นมนุษย์ในดุนยานี้เลยเพราะการเป็นดินที่ไม่มีความสุขไม่มีความทุกข์ย่อมดีกว่าการถูกตัดสินให้เป็นผู้ทรยศต่อพระเจ้าของเขาและถูกโยนสู่ไฟนรกและมีชีวิตอย่างทุกข์ทรมานอยู่ในนั้นตลอดกาล